สวัสดีค่ะโครเชต์byออมสินนะคะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆต่อใต้วงแขนนะคะ ตรงนี้ หลังจากที่เราทำด้านหลังเพิ่มไป2ช่วงลายนะคะ ทีนี้เราก็จะมาต่อ2ชิ้นหน้าหลังเชื่อมต่อหากันนะคะ เพิ่มไป1ลายนะคะ ชิ้นหน้าของเรามีโซ่ไว้1แถวแล้วนะคะ เราทำค้างไว้มีโซ่ ไว้1แถว ชิ้นหลังเรายังไม่มีโซ่ เพราะฉะนั้นเราจะทำชิ้นหลัง โซ่1แถวให้เท่ากันนะคะ ให้เท่ากับให้เหมือนกับชิ้นหน้าตรงนี้ เราจะเริ่มโซ่1ของชิ้นหลังนะคะ เราจะมาเริ่มตรงนี้เราจะไม่ได้เริ่มนะคะ ตรงนี้ เราจะไม่เริ่มตรงนี้ เราจะไปเริ่มอีกฝั่ง ก็ เชื่อมไหมก่อนนะคะ เริ่มแรกก็คือจะเชื่อมไหมเข้าไปในฝั่งนี้นะคะ เริ่มฝั่งนี้ เชื่อมเข้าไป เราจะทำ2โซ่นะคะ ทำ2ห่วงโซ่ เพื่อเพิ่มลายเข้าไป1ลายนะคะ เชื่อมตรงนี้ เสร็จแล้วโซ่3โซ่3นะคะ พันหัวเข็ม โซ่4ค่ะ ขออภัย พันหัวเข็มลงใน 4ลงใน จุด ตรงนี้นะคะ ปลด2ครั้ง แล้วก็รวบ ได้1ช่อง ได้1ห่วงนะคะ แล้วก็โซ่4อีกครั้ง พันหัวเข็ม แล้วก็4ลงใน จุดแรกของโซ่4นะคะ ตรงนี้4เข้าไป แล้วก็ปลด2ครั้ง เราจะได้2ห่วงโซ่อย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะไปเชื่อมกับ ฝั่ง ด้านหลังนะคะ X เข้าไป มันจะได้อย่างนี้นะคะ ก็ X ติดเลย X ตรงกลางของ หลักนะคะ ตรงโซ่2 ทีนี้เราก็จะมาดูว่าเราได้เท่าไหร่ เราจะนับจากตรงนี้นะ 1 2 3 4 ใช่ไหมคะ แล้วก็จะนับ 1 2 3 แล้วตรงนี้มันจะได้อีก1ช่องโซ่เป็น4 ก็เท่ากับเราเพิ่มเข้าไป1ลายนะคะ เป็นโซ่5นะคะ แล้วก็ลงตรงนี้ เราได้1ลาย ก็เป็นเพิ่มไป1ลายนะคะ ทีนี้เราก็นับจากตรงนี้ไป1ลายนะคะ1ช่องโซ่ แล้วก็4ลงด้านหลังของกีบเหมือนเดิม 4ผ่าน ด้านหลังของกีบนะคะ ทำไป4ช่องโซ่เท่ากับ1ลายเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆก็นับ พอเราทำจบ จนชนถึงจุดเริ่มต้นแล้ว เราก็จะนับว่า เราได้ โซ่ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ ระวังเวลาเราทำเราจะต้องดูว่าโซ่ที่เราจะขึ้นกลีบใหม่มันอยู่ในช่วงสับหว่างหรือเปล่านะคะ ฝั่งอีกฝั่งของใต้รักแร้เราก็จะทำเหมือนกันนะคะ เพิ่มสองโซ่นะคะ 2ห่วงโซ่เหมือนกันนะคะ ก็จะเพิ่มเป็น ฝั่งข้างละ1ลายนะคะ ของใต้รักแร้เราจะเพิ่มเป็นข้างละ1ลาย เราก็จะทำไปจนชนฝั่งนั้นนะคะ แล้วก็เพิ่มไป2ห่วงโซ่เหมือนกันกับที่ทำ เมื่อตะกี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปตัดต่อนะคะ เพื่อนๆ ถ้าดูไม่ทันก็กดหยุด กดย้อนดูใหม่ได้นะคะ เพื่อทำความเข้าใจนะคะ อีกฝั่งทำเหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้ ก็จะทำเหมือนกัน ทีนี้เรา เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูว่า ออกมาเป็นยังไงนะคะ คืออย่างนี้เราเชื่อมเสร็จแล้วนะ แล้วเราก็ขึ้น มันได้เหมือนกันแล้วใช่ไหม ทีนี้เราก็จะขึ้นแถวที่2นะคะ ขึ้นโซ่แถวที่2นะคะ อันนี้ ด้านหลังที่เราทำถักเพิ่ม แล้วตรงนี้เราจะมาดูว่าเราจะ เพิ่ม โซ่แถวที่2ยังไงนะคะ เรามาร์กไว้ ว่าเรา นับยังไงนะคะ ตรงนี้ อันนี้เราทำ แถวที่2เสร็จแล้วนะ นี่คือ1ที่เราจะขึ้นลาย1นะคะ เรานับ1 2 3 4คือ1ลายแล้วนะ แล้วก็มาตรงนี้อีก1 1 2 3 4 2ลายนะคะ อันนี้คือลายที่เราเพิ่มมานะคะ ทีนี้ก็จะเป็นตรงนี้1ลาย1นับ1ตรงนี้นะ2 3 4ตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นลายที่จะขึ้นใหม่ ขึ้นสับหวางนะคะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แถวที่2ของโซ่นะคะ ทีนี้เราก็จะขึ้นลาย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้เราก็จะนับ ตรงนี้ ที่เรามาร์กไว้ก็คือจะเป็นตรงที่เราจะขึ้นลายนะคะ เรานับตรงนี้1ลายที่ขึ้นใหม่1นับโซ่1 2 3 4 1ลายนะคะ แล้วตรงนี้1นะคะ2 3และ4ตรงนี้ ก็จะเป็น1ลายที่เราเพิ่มเข้ามาใต้รักแร้ตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะเพิ่มเป็น2ลายก็ใส่เป็น6โซ่นะคะ ถ้าเป็น2ลาย แต่ของเราใช้แค่ลายเดียวเราเพิ่มแค่2โซ่ แล้วก็ตรงที่ ทางแยกตรงนี้เราก็มันก็จะได้ฝั่งละ1โซ่พอดีก็จะเพิ่มเป็น2เป็น4โซ่พอดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจ ก็ คอมเมนต์สอบถาม ทักสอบถามได้นะคะบางทีคำอธิบายอาจจะเป็นงงๆนิดนึงนะคะขออภัย คลิปนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมขอบคุณทุกคนที่ติด